นอกจากจะเป็นฐานของสแกมเมอร์แล้วเนี่ยยังเป็นฐานของพลซุ่มยิงด้วยค่ะโดยทันทีที่กองกำลังของเราได้ปฏิบัติต่อเป้าหมายนะคะก็ทำให้ทั้งสแกมเมอร์ชาวจีนแล้วก็สแกมเมอร์ชาวกัมพูชาที่อยู่ในบริเวณนั้นต้องอพยพหนีตายกันออกมาอย่างโกลาหลเลยค่ะ เมื่อเวลาบ่ายโมงสี่สิบแปดนาทีนะคะกองกำลังบูรพาปฏิบัติการทำลายเป้าหมายอาคารสองหลังบริเวณฝั่งปอยเปตตรงข้ามกับอำเภออรัญญประเทศค่ะซึ่งมีการพิสูจน์ทราบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าอาคารดังกล่าวเป็นที่ตั้งของเครือข่ายสแกมเมอร์และยังถูกใช้เป็นที่ตั้งของพลซุ่มยิงที่ทำการยิงใส่ฝั่งเราด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะได้รับการพิสูจน์ทราบว่ามีการติดตั้งระบบแอนตี้โดรนภายในอาคารภายหลังการปฏิบัติการนะคะสามารถสร้างความเสียหายให้กับอาคารเป้าหมายได้ส่งผลให้กลุ่มเครือข่ายสแกมเมอร์นะคะต้องหลบหนีออกจากพื้นที่ดังกล่าวด้วยค่ะ ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงตอนนี้นะคะสถานการณ์สู้รบที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วดูรุนแรงอย่างเห็นได้ชัดค่ะคุณผู้ชมมีเสียงการปะทะดังขึ้นตลอดทั้งวันนะคะเมื่อช่วงเช้าค่ะปืนคอของฝั่งกัมพูชาตกใส่ยุ้งข้าวของชาวบ้านนะคะแล้วก็ยังมี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ค่ะตกที่อำเภอตาพระยาด้วยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ นี่เป็นคลิปที่ถูกถ่ายจากชาวบ้านในบริเวณนั้นนะคะในคลิปจะเห็นได้ว่าชาวบ้านมีการเข้าไปหลบใต้โต๊ะแล้วแต่ว่าเสียง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ได้ยินเนี่ยเสียงค่อนข้างดังมากนะคะแล้วก็ตกในบริเวณที่ไม่ไกลจากชุมชนด้วยทำให้ทุกคนต้องรีบวิ่งออกจากพื้นที่ตรงนั้นเพื่อเข้าไปหลบในบังเกอร์โดยด่วนค่ะ ยังมีอีกหนึ่งที่ค่ะที่อำเภอโคกสูงเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนของชาวบ้านนะคะจากการถูกทหารกัมพูชายิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาค่ะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายค่ะ โดยตั้งแต่เช้านะคะมีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อาวุธหนักค่ะยิงข้ามแดนมายังฝั่งประเทศไทยนะคะกระสุนบางส่วนค่ะตกลงในพื้นที่ชุมชนซึ่งเป็นพิกัดใหม่ไม่ไกลจากจุดเดิมที่เคยตกค่ะลักษณะเป็นการยิงกระสุนแบบไม่เจาะจงเป้าหมายนะคะส่งผลให้บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายหลายจุดในหลายอำเภอค่ะ และเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะคะเราต้องเสียกำลังพลไปอีกหนึ่งนายค่ะคือสิบเอกกัมปนาททองแสงค่ะสังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ที่สละชีพปกป้องอธิปไตยของชาตินะคะในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วค่ะซึ่งเป็นรายที่ยี่สิบสองแล้วนะคะที่พลีชีพจากการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ การสู้รบยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องนะคะโดยตอนนี้ค่ะมีเสียงจากประชาชนออกมาว่าตอนนี้รู้สึกกลัวค่ะเพราะว่าการปะทะนะคะดุเดือดกว่าช่วงที่ผ่านมาพร้อมทั้งฝากถึงรัฐบาลค่ะว่าอยากให้จัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาดจะได้กลับไปใช้ชีวิตแบบปกติสักทีค่ะ